ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรเทพเจ้าแห่งยักษ์หนึ่งในจตุมหาราชผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ผีและวิญญาณคือบริวารข้า สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนนะครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาบูชาท้าวเวสสุวรรณโณนะครับที่วัดลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นท้าวเวสสุวรรณโณองค์ใหญ่แต่ตั้งอยู่ภายในวัดเล็กๆนะครับผมซึ่งเรื่องราวของท่านเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปรับชมรับฟังกันครับ
เขาสร้างมา65ปีแล้วนะ
ครับผม
65ปีแล้วเริ่มแรกอ่ะก็ยังไม่มีคนมาขอหรอกทีเนี้ยเรื่อยๆมาเนี่ยก็มีคนมาขอการงานขอทำอะไรแล้วก็ขอหวยด้วยแหละ <laughs> ก็ได้ไปสำเร็จไปทุกอย่าง
<chuckles> ครับ อืม
สำเร็จไปทุกคน
เนาะแต่คนไม่ค่อยรู้จักเนาะใช่
จ้ะ คนไม่ค่อยรู้จัก
ครับเพราะว่าผมก็อยู่แถวนี้แหละแต่ว่าผมก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแหละแต่เราก็ไม่เคยได้มาไหว้จนตอนนี้เขาแบบดังขึ้นมาใช่ไหม
นะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ดังขึ้นมา
อืม แล้วเคยมีแบบมีใครเจอแบบปาฏิหาริย์อะไรอย่างงี้ไหมไม่มี
ไม่มีแต่เข้าฝัน
มีแต่เข้าฝัน
เข้าฝันว่าไปที่บ้านไปที่บ้านนั้นบ้านฉันเองฉันยังเข้าฝันเลย
อืมไปหาที่บ้าน อ๋อ
ไปบ้านฉัน
ครับผม
ไปที่บ้านฉันแต่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะไปยืนเฉยๆ
อ่า แล้วป้าเคยขออะไรได้บ้างไหม
ไม่ได้ขอเลยมาช่วยอย่างนี้ยังไม่ได้ขอเลย
ไม่ได้ขออ๋อเรามาช่วยจิตเราทำกุศลเนาะทำการกุศลเนาะ
ใช่ใช่ใช่เคยขอนึกในใจนะ
ครับผม ครับ
นึกในใจแทงหวยใต้ดินเนี่ยก็นึกว่าท้าวเวสสุวรรณลูกของวดเนี่ยขอให้ออกมานะ
ครับ
เลขที่ฉันแทงเนี่ย
ครับ
ก็ออกมา
อืม
ก็ได้พึงจะเท่าไหร่
นิดๆหน่อยๆแต่เราก็ไม่ได้มาขอมาไหว้ขอใช่ไหมเรานึกในใจเอาเลย
ได้นิดนิดหน่อยหน่อย ใช่ใช่นึกในใจ
อืม
นึกในนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็นึกไง
ครับ
นึก
โอ้ท่านนายกของเรานะครับผมอันนี้คือแบบมีคนมาแก้บนมาอะไรเยอะไหมครับ
ก็ บ่อยครับเพราะว่า เก่าแล้วก็คือหลวงพ่อสุรินทร์ที่สร้างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะ
ครับผม
ก็
เป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้ใช่ไหมครับ
คนมอญเป็นเจ้าวัดอดีตเจ้าวาดที่วัดที่เป็นเกจิชื่อดัง
ครับผม
แกก็ ส่วนใหญ่คนมาขอมาบนมา ก็มีเรื่อยนะหนังก็จะมีมาตลอดเลยยิ่ง
ครับ ครับผม
ช่วงเนี้ยมาเจอปู่ท้าวเวสสุวรรณ
กำลังดังกำลังเป็นกระแส
กำลังดังจากทางนู้นเสร็จแล้วก็ที่เนี้ยมีมา50 กว่าปีอยู่แล้ว
ใช่ครับเห็นป้าแกบอก60กว่าปี
50ยัน60อะนะผมก็รุ่นหลังก็ยัง
ใช่เพราะ เราก็เห็นตั้งแต่เด็กเนาะ
ใช่ครับเราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยครับครับ
ครับ อืม
ก็ยิ่งช่วงเนี้ยรู้สึกว่า คนก็จะได้พรจากปู่เยอะ
อา ครับผม ช่วงนี้ก็คือแบบว่ากำลังเป็นกระแสกันคนก็
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งวัดจุฬามณีแต่ทั่วไปหมดเลยเนาะก็จะฮิตแบบว่าไหว้ท้าวเวสสุวรรณกัน
ครับ แต่ที่นี่องค์รู้สึก คิดว่าน่าจะใหญ่ระดับประเทศอ่ะ
ครับผมแต่ตั้งแต่ที่ผมเห็นมาก็นี่ที่นี่ใหญ่สุดแล้วนะ
เพราะองค์ ใช่ครับน่าจะใหญ่กว่าที่อื่นเลยแหละ
เนาะวัดแต่วัดเราเล็กๆเนาะแต่ว่า
ใช่ครับ
มีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่
เขาก็มาไหว้กันแต่ก่อนก็ปกติก็มีคนมาไหว้ไปไปมามาอยู่เรื่อยๆนะแต่มาพอมาช่วงกระแส
ครับ อืม
ท้าวเวสเนี่ยช่วงเนี้ยกระแสปู่ท้าวเวสกำลังดังก็ ค่อนข้างจะมากันพอสมควรแล้วครับ
ครับผม ให้นายกเชิญชวนหน่อยครับผม
ครับก็อยากเชิญชวนพี่น้อง ที่ศรัทธาในความเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ ครับก็มาร่วม มาขอพรกันได้ครับ
ครับผม
มันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปในตัวนะครับ
อืม ครับวันนี้มาแก้บนอะไรครับผม
อ๋อมาแก้บนพอดีขอไว้ในทางที่โทรศัพท์เห็นนายกเขาลงรูปท้าวเวสไว้
ขอผ่านรูปเลยครับพี่
ผ่านรูปครับก็เลยขอว่าให้สิ่งที่เราขอเนี่ยให้ สำเร็จแล้วก็ให้
ครับ
ลุล่วงก็
อืม
พอสำเร็จปุ๊บเราก็นำประทัดหมื่นนัด
หมื่นนัดเลยครับ
ที่เราได้พูดไว้มาแก้
นานไหมครับพี่คือขอนานไหมกว่าจะได้
ไม่นานครับผมขอวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็รู้ผลแล้วฮะ
เหรอโอ้โอเคครับ
ครับ อันนั้นแล้วแต่คน
แล้วแต่ความเชื่อเนาะโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ
ใช่ใช่ครับ ครับครับ
อันนี้พี่มาขอพรหรือว่ามาแก้บนอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้มาแก้บนค่ะน้องก็คือมาขอพรปกติ
ครับ
ค่ะก็คือ เคยบอกไว้ว่าถ้าเรามีโชคมีลาภแล้วเราจะกลับมาแล้วงวดนี้เราก็นิดหน่อย
อ๋อ ครับอ๋อมีแบบ
ค่ะ ไม่มาก
โชคลาภทางตัวเลข
ใช่ใช่แต่เราไม่ได้บนเขานะคะ
นิดหน่อย ครับอ๋ออันนี้คือขอจากมาไหว้ขอที่นี่หรือว่าขอจากที่บ้านครับ
มา ก็จากที่นี่ด้วยแล้วก็วัดจุฬามณีด้วย
อ๋อก็คือเรานับถือองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วอืมครับผม
ค่ะ นับถือก็คือศรัทธาค่ะ ด้วยความศรัทธา
อันนี้พี่มาไหว้ขอพรหรือว่ามาแก้บนหรือว่าเอาอะไรครับ
มาขอพรเฉยๆอะ
อ๋อ
ขอพรไม่ได้แก้บน
แล้วเห็นเอาดอกกุหลาบมาให้เยอะๆนี่คือ
คือเราได้อย่างที่เราขอไว้อะค่ะ
อ๋อเราขอแล้วเราได้ไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นานไหมครับกว่าจะได้
ก็วัน หวยออกที่17อะก็ได้เลยค่ะ
อ๋อเราได้เรื่องตัวเลขมา
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้มาไหว้ขอพรหรือมาแก้บนครับ
มาแก้บนค่ะ
อ๋อขอนานไหมครับกว่าจะได้
ไม่นะ
ไม่กี่วันเองใช่ไหม
คือเมื่อวานมาแก้บน
อะฮะ
หวยไทย
อ๋อเมื่อวานมาแก้บนก็คือเราขอหวย
ใช่
แล้วเราได้ไปแล้ว
ว่าโชคลาภมาขอหวยไทย
อา ครับ
เราก็ได้หวยไทย
อะฮะ
แล้วก็เมื่อวานมาแก้บนก็คือได้หวยลาวอีกกลางคืน
โอ้แบบติดๆกันเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮโชคดีมากๆมาแก้บนอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาไปอีกแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นกันอีกที
วันนี้ก็เลยมาแก้บนอีก ค่ะ ใช่
<chuckles> โอเคขอบคุณมากๆครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรารอดูบรรยากาศยามค่ำคืนอีกทีหนึ่งเพราะว่าทั้งท่านนายกแล้วก็ป้าที่เขาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยสวยมากๆเลยแล้วก็มีคนมากราบไหว้อย่างต่อเนื่องนะครับยังไงเดี๋ยวเรารอดูกันครับผม และตอนนี้นะครับก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนของวัดลาดบัวขาวนะครับผมตั้งแต่ผมรอถ่ายคลิปมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็มีผู้คนมากราบไหว้อย่างไม่ขาดสายและเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณโณวัดลาดบัวขาวที่สร้างมาแล้วไม่ต่ำกว่า60ปีผมว่าใน60ปีนี้ต้องมีเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างมากมายแน่นอนอย่างที่ผมว่าไว้ละครับสมัยนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โม mutelu ช่องคูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย